ทอง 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 เห็นบ่เห็นทองบ่
คือมันย่างไปนี่
ทอง เอ้ทอง
โอเคมันย่างไปนี่บ้างใดน่ะ
ฮะ
มันย่างไปนี่ล่ะ
ยังไปนี่บ่
แม่น
ทอง เอ้ไปเสียวะทองไปไหนวะทอง
สักพักนึงเลยมันย่างขามหัวไปนี่ดังไหมดังไหมไปนี่
บ่ เอ๊ะคือบ่เห็นวะ ทองเอ้ย ทอง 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 ทองเอ้ย ทอง ทอง ทองเอ้ย ตามหาทอง ทอง ทองเอ้ย ไปไหนวะ ทองไปไหนวะ ทองเอ้ย ทอง ทอง ทองเอ้ย นี่ไปไหนวะ ทอง ขึ้นหลังคาหรือเปล่า
นี่นี่ยัง ย่างคือข้าวคือข้าว
ขึ้นหลังคาหรือเปล่า นี่แหละนี่แหละ เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงระบบเปิดมันเป็นอย่างนี้แหละแมวเนี่ย ทองเอ้ยไปไหนล่ะลูก ทอง ไม่เห็น เมื่อกี้เห็นเดินมานี่อยู่นะ นี่นี่เลี้ยงระบบเปิดมันเป็นอย่างนี้เลี้ยงแมว ทองเอ้ย ได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระดิ่งอยู่นะเมื่อกี้ ทอง ทอง เฮ้ย ที่ไหนวะ มืดมืดแล้วด้วย ก็เมื่อกี้ก็เห็นเดินตรงเนี้ยอยู่ เอาเอ้ยมาได้แล้วจะนอนแล้วลูก มืดแล้วนะลูกทอง ตามหาทองก่อน ทองเสียละ ทอง มีที่เล่นเยอะไง พากลับต่างจังหวัดมีที่เล่นเยอะไง เลยไปทั่วเลยทีเนี้ย พามายโสธรไง พามาบ้าน เนี่ยมีที่เล่นเยอะแยะไง อากาศร้อนด้วยไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหน เห็นหรือยัง เห็นทองมาหรือยัง
อืม
ไปไหนของเขาอะ จะได้นอนไหมล่ะวันเนี้ยทำ
เอาไปขายดอก
ไม่เข้าบ้าน
ลอตเตอรี่อ่ะ ว่ามันหนังแทนไปหาเจ้า มันจะพบมีคนเอาเสียงอะไรเรื่องนี้
เสื่องไว้ใสล่ะ
มีอันนี้เนาะ
เลยเห็นมาเสื่องแมวอยู่นี่ บ่ได้นอนดอกมือนี่หาบ่เจอ เนี่ยแต่มัน มันจะมีแมวตัวหนึ่งอ่ะที่อยู่หลังบ้านอ่ะแมวตัวสี ทองทองหางยาวๆน่ะ ชอบมาหาเนี่ยไม่ใช่ตามเข้าไปแล้วเหรอ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ยแหละเลี้ยงระบบเปิดก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย ที่เล่นเขาเยอะไง พอมาบ้านแล้วที่เล่นเยอะไง ทอง หาหนูอยู่ไงลูกทอง ไม่ได้นอนละคืนนี้ ทองเอ้ย ทอง แอบอยู่ตรงไหนอ่ะทองนี่ มาแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่า ทอง <laughs> ยาบอกเหอะ ยาย <laughs> ป้าเห็นทองวะเห็นอีเหมียวบ่
เฮ็ดหยัง
หายแมว หาเมียวเมียว เมียวเมียวหายเมียวเมียวหาย ช่วยหาหน่อยเพื่อนๆช่วยหาหน่อย อ๋อ นี่ ให้ดูเนี่ยถ้าเลี้ยงปล่อยก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย แต่ก็ปล่อยไม่ได้เพราะเราเลี้ยงอย่างนี้มาตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ย ปกติได้ยินเสียงก็จะวิ่งมาแล้วนะได้ยินเสียงแม่เนี่ย ไปตามหาดิเรียกดิ
เอามามา
ช่วยกันตามหาดิ จะได้นอนไหมเนี่ยกี่ทุ่มหรือยามแล้วเนี่ย ไปหลบอยู่แล้วมืดๆด้วย ตามตัวอื่นไปแล้วมั้ง ทอง ทำไมล่ะลูก ทอง มันดึกแล้วออกมา ทำไมเรียกไม่ได้ยินล่ะลูกมานี่เร็ว มา มาเร็ว เจอแล้วเจอแล้วมานี่ลูกมา โอ้โหมานั่งทำท่าเฉยอยู่ตรงนี้มาลูกมา เนี่ยต้องรอนะต้องรอให้เราไปอุ้มเอานะทีเนี้ย ไม่ไม่มานะ ต้องให้ไปอุ้ม นี่ไงเขาเขากลัวหมานะไงเขาเห็นหมาอยู่นั่นนะมาอุ้มเอา เร็วเร็วหมาจะเดินมาแล้วนะ ไหนนี่นี่กลัวหมาไหนหมา
เอามานี่ลูก
ไหนไหน ทองมาลูกมา เอ๊เจอแล้วเอ้นี่นายดูดีก่อนดูก่อนนี่ก่อน ทองเดี๋ยวส่องกล้องก่อนนี่เจอทองแล้วเจอทองแล้วเจอทองแล้วนี่ไงกลัวมันมากลัวหมา นี่ไง กลัวหมานี่ไง นี่ไง นอนเฝ้า นอนเฝ้าอยู่ เจอแล้ว เข้าบ้านแล้ว เจอเหมียวแล้วก็ทีนี้ก็ไปไต่กบไต่เขียดต่อ เจอเหมียวแล้วตามหาเหมียว ตามหาเหมียว ตามหา เหมียวเหมียวตามหาเหมียวเจอแล้วจ้าเพื่อนเพื่อน ตามหาเหมียวเจอแล้วเขากลัวหมาเขาไม่ออกมาเขาหลบอยู่ ไปเลยนะดึกแล้วเขานอนเลยนะ เข้าบ้านแล้ว
มีมองหน้าไปไม่แน่ตัว
ฮะ แดน ปิดดิ ปิดดิ ไปแล้วเจอเหมียวแล้ว จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋ไปไหนมาหนูไปไหนมาเมื่อกี้ กลัวหมาใช่ไหมเมื่อกี้หนูกลัวหมาใช่ไหมหนูไม่ออกมาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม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  ไปไปนอนไปไปนอน
ประตู
สุดหล่อสุดหล่อ อ่ะสุดหล่อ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 อ่ะนอนลูกนอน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  ไปไปนอนไปลูกไป ไปนอนไป อ่ะดูสิหล่อไหมหล่อไหม หล่อไหมหล่อไหม
น้ำอยู่ อืมใช่ ลองไหม มันออกมาเป็นทาง เสียงสูงหูมาก ทำให้ลำบากโอ้
อะไรจะไปไหนจะไปไหนอีก ฮะ จะไปไหนอีก ไปไหนอีกลูก ปั๊บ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 ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ไปไหนลูก ฮะ ไปไหน ดึกแล้วไปไหนอ่ะ แม่หัดไลฟ์สด YouTube นี่หัด ไลฟ์สด YouTube เนี่ย ปิดยังไงวะ ปิดยังไงวะ เพิ่มโพสต์ อันนี้อะไร ทอง ไหนอะทองไปไหนอะ ใต้มาไทยทำอะไรตรงเนี้ยลูก ไปร้อนใช่ไหม มามองหาอะไร ง่วงอะลูก อืม ถูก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 จ้ะ
ครับ ฮะ
ไปไปนอนปะ ได้เวลานอนแล้วปะ น่ะน่ะน่ะง่วงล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 ะ ง่วงละ ง่วงละปะ กูจะตามหากันเจอปะลูกปะไปนอนปะ โอ้โอ้